สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาถักหมวกไหมพรมถวายพระนะคะ แบบที่ แบบที่แปดนะคะ ของช่องเรานะคะ เอ่อ เราจะใช้ เราจะถักลายนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะถักเป็นลายนี้นะคะ โดยที่นะคะเราจะใช้ไหมพรมนะคะ เป็น สี่ ply นะคะ สี่ ply ของยี่ห้อนี้ค่ะ ที บี อี Product สีรหัสสีนะคะ ศูนย์หกเก้า นะคะ เราจะมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ จะอยากได้แบบนี้เหมือนเรานะคะ แบบสีเดียวกันกับเรา แล้วก็ไหมพรมตัวเดียวกันกับเรานะคะ ก็คลิกที่ใต้ลิงก์ของเราได้ค่ะ เราจะมีลิงก์ไว้นะคะ สำหรับเข็มนะคะ เข็มโครเชต์เราก็จะใช้เป็นทิวลิป เบอร์ เจ็ดทับศูนย์นะคะ เบอร์ เจ็ดทับศูนย์ ก็จะเท่ากับขนาด สี่ มิลนะคะ สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไหมพรมหนึ่ง ไหมพรมนะคะ เราใช้หนึ่งม้วนนะคะ หนึ่งม้วน หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หนึ่งกลุ่ม หนึ่งร้อยกรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ทำไหมให้เป็นห่วงนะคะ เราจะผูกไหมก่อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ โซ่ห้านะคะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาค่ะ ที่โซ่ห่วงแรกนะคะ เพื่อให้เป็นวงกลมนะคะ เป็นห่วงวงกลมนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จะเป็นห่วงเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็จะ อันนี้คือห่วงแรกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มต้นแถวที่หนึ่งนะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอสองคอค่ะ ที่ห่วงค่ะ ที่ห่วงกลมห่วงนี้นะคะ ทั้งหมด สิบเก้า หลักค่ะ รวมกับหลักโซ่ก็จะเป็น ยี่สิบ หลักนะคะ หนึ่งค่ะ พอสองคอนะคะ ใน ในวงกลม สองค่ะ สามค่ะ สี่ ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ พอสองคอนะคะ ในวงกลมวงนี้นะคะ ไปทั้งหมด สิบเก้า หลักนะคะ รวมกับหลักโซ่จะเป็น ยี่สิบ หลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สอง ตอนจบของแถวที่หนึ่ง แล้วก็มาต่อแถวที่สองกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ โดยที่เราจะควักธรรมดาที่หลักที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองนะคะ เราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ ที่เราจะพอสองคอนะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ หลักนี้ ก็คือหลักแรกนะคะ เอ่อ โซ่ห้านะคะ จะถือว่าเป็นหลักแรกนะคะ หลักแรกเราจะพอสองคอ หลักแรกเนี่ย เราจะต้องคล้องจากด้านหลังนะคะ แต่ว่าหลักที่สองเราก็จะคล้องจากด้านหน้าบนหลักเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นหลักโซ่ หลักโซ่ของแถวที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้า ที่บนหลักโซ่นะคะ หลักนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าเราสองหลักนะคะ หลักหนึ่ง หลักแรกคือหลักโซ่ หลักที่สองเป็นพอ พอสองคอนะคะ ต่อไปหลักที่สามนะคะ เราจะพอสองคอคล้องจากด้านหลังหลักถัดไปค่ะ หลักนี้ หลักที่สอง เราจะนับหลักโซ่เป็นหลักที่หนึ่งเลยนะคะ ต่อไปก็พอสองคอคล้องจากด้านหลังหลักที่สองค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักเดิมค่ะ หลักเดียวกัน หลักที่สอง หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่สามหลักถัดไปหลักนี้นะคะ พอสองคอ คล้องจากด้านหลังหนึ่งหลักค่ะ คล้องจากด้านหลังนะคะ หนึ่งหลัก ต่อไปค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่สองนะคะ เราจะพอสองคอคล้องจากด้านหลังหนึ่งหลักคล้องจากด้านหน้าหนึ่งหลักบนหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกหลักนะคะ ไปจนครบแถวเลยนะคะ แถวที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เสร็จแถวที่สองนะคะ เดี๋ยวถักแบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแถวที่สองแล้วเดี๋ยวมาต่อแถวที่สามกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แถวที่สอง หน้า คล้องจากด้านหลังหนึ่งหลัก คล้องจากด้านหน้าหนึ่งหลัก หนึ่งหลักบนหลักเดียวกันนะคะ ไปจนครบแถวเลยค่ะ วนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแถวที่สามกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สองนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อแถวที่สองนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ ที่ ที่ หลักนี้นะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ หลักแรก เราจะควักธรรมดามานะคะ ค่ะ เชื่อมต่อแถวที่สองนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หลักโซ่นะคะ ถือว่าเป็นหลักแรกนะคะ หลักโซ่นะคะ เราจะถือว่าเป็นหลักแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพอสองคอค่ะ ที่ อืม แถวที่ แถวที่สามนะคะ เราจะพอสองคอทุกหลักนะคะ หลักละสอง หลักละสอง สองหลักนะคะ โดยที่หลักแรกนะคะ หลักโซ่หลักนี้นะคะ เป็นหลักที่หนึ่ง ต่อไปเป็นหลักที่สองนะคะ เราจะพอสองคอคล้องจากด้านหลังหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ หลักแรกที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ เราจะพอสองคอนะคะ คล้องจากด้านหลังหนึ่งหลักค่ะ เราถือว่าหลักแรกหลักนี้หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ เราคล้องจากด้านหลังของหลักแรกที่เป็นหลักโซ่ของแถวที่สองไปแล้วเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปก็คือแถวที่ แถวที่สองนะคะ เราคล้องจากด้านหน้าไว้หนึ่งหลักนะคะ แถวที่สามเราจะคล้องจากด้านหน้าหลักนี้เลยนะคะ หลักที่สอง ทั้งหมดสองหลักบนหลักเดียวกันค่ะ หนึ่ง สองค่ะ สองหลักนะคะ บนหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหลังค่ะ หลักถัดไป หลักถัดไปนี่คือแถวที่สองเราคล้องจากด้านหลังไว้หนึ่งหลักนะคะ หลักนี้ เราก็จะพอสองคอคล้องจากด้านหลังค่ะ ที่หลักถัดไปหลักนี้เลยนะคะ ทั้งหมดสองหลักค่ะ บนหลักเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักถัดไป คล้องจากด้านหน้าเพราะว่าแถวที่สองเราคล้องจากด้านหน้าไว้นะคะ แถวที่สามเราก็จะคล้องจากด้านหน้านะคะ ของหลักถัดไปนะคะ ทั้งหมดสองหลักค่ะ บนหลักเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่สามนะคะ เราจะพอสองคอนะคะ บนหลักนะคะ บน บนหลักทุกหลักเลยนะคะ สองหลักบนหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ หน้าหลังนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับหลักถัดไปนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จะพอสองคอ คล้องจากด้านหลังนะคะ สองหลักนะคะ หลักถัดไปหลักนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหลักถัดไปหลักนี้ค่ะ เราก็จะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ สองหลักบนหลักเดียวกันนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบแถวนะคะ แถวที่ อันนี้คือแถวที่สามนะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สี่กันอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับแถวที่สามนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ